จ้าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ช่องธรรมะเกมมิ่งเองแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Fall Guys แล้วครับผม เกมนี้ผมติดมากเลยนะสนุกสุดๆแล้ววันนี้ผมจะมาทำ challenge ตัวเองนะครับผม challenge นั้นก็คือ ชนะได้มงกุฎ3ตาติดนะครับผมถ้าไม่ชนะผมไม่เลิกนะครับผมจำคำพูดนี้ไว้นะ เดี๋ยวเป็นคลิปมันจะตัดไปก่อนนะครับผม3ตาติดนะ ไม่ตายเลยนะตายปุ๊บจบคลิปเลยนะ ถ้าผมแพ้ปุ๊บจบคลิปเลยนะนี่แหละ challenge ผมนะทุกคนแล้วจากนั้นเราไปเริ่มเกมเลยดีกว่า จะ ไปเรื่อยๆนะไม่ตัดเลยขี้เกียจ คือเล่นสดๆไปเลยเดี๋ยวถ้า YouTube ไม่ให้ลงก็ไม่ให้ลงแต่ค่อยตัด รอนานนิดนึง โอเคงั้นเราตัดไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเจอกันในเกมไม่เจอกันตอนที่เจอ player แล้วไปกันไปเลย โอเคนะผมตอนนี้เราก็เจอ player ครบเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้ my god ใจ แล้วเรือได้ด่าน อะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกแต่ร้านนี้แหละคือเหมือน มันจะยากนะผม ไม่รู้จะชนะได้เปล่านะแต่ขอให้ชนะแล้วกัน โอ้ โอ้ ก็ไม่น่ายากนะ โอ้ยโฟก่อน เกาขาแป๊บคัน ไป ไปลบ ลบดิจิตอลลบดิจิตอล ไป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  ไปไปไป26 คน รอเอ้ยเราเดินทางนั้นได้ทุกคน ลื่นนิดนึง เว้ยอุ้ยโดน กระโดดไปไป อะไรเนี่ยชนเอาชน พยายามอย่าโดนนะอุ้ยขึ้นชัยอยู่หน้าทุกคน โอ้ชนะ ชิวๆโอ้ยว่าด่านนี้จะยาก โอเคงั้นเราไปเจอกันตอนที่คนมันเดินไปครบกันเลยดีกว่าครับไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ ตอนนี้คนก็เข้าเส้นแข่งครบแล้วโอ้โหคนพวกนี้น่าจะ เล่นเพิ่งเล่นนะผมว่าคิดว่าคนพวกนี้น่าจะไม่ค่อยเก่งมากนะครับผมเลยแพ้ไปในด่านนี้นะครับผม ด่านต่อไป ด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไร ไปดู อุ้ยด่านนี้อ่ะคล้ายๆมาริโอเลยทุกคน หรือโซนิกวะ ผมว่าโซนิก ใช่ไหมน่าจะโซนิกแหละ ใช่แหละโซนิก เขาทำอะไรอ่ะ ให้เก็บวงอ่ะน่าจะใช่นะครับผม อ๋อเขาให้เก็บวงให้ครบว่างั้น ให้เก็บวงเหรอ ไม่ได้เลยทุกคน อะไรหนึ่ง โอ้ยเก็บไว้ครบ21อันทุกคน โอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ว้าว 9แล้วทุกคน เว้ย ผ่านมาทุกคน ผ่าน สุดยอดแล้วผ่านแล้วทุกคน โอ้โหอย่างยากเลยครับผมด่านนี้ ไม่ใช่ว่ายากคือมีคนขโมย game over เลยครับผม เดี๋ยวเร็วนี้อาจจะมีการอัด Call of Duty Warzone 2นะผมเป็นเกมที่ผมรักที่สุดในโลกนะผม อาจจะลง Call of Duty ยาวๆเลยอาจจะมี Fall Guys มั่งเป็นบางทีครับผม ส่วนRolling Thunder อาจจะเป็น EP สุดท้ายนะครับที่ผมจะได้อัดมันนะครับผม ไปเดี๋ยวเข้าด่านกันเลยดีกว่าไป โอเคเราก็อยู่ในด่านแล้วนะผม เหมือนให้ทำอะไรสักอย่าง ทำอะไรอ่ะ ให้ทำอะไรอ่ะ เอ้ย เอ้ยไม่จริง เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น เอาแล้วไงคน ผมเล่นไม่เป็นอ่ะโอ้อะไรวะ ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ไม่จริงผมเล่นไม่เป็น โอ้ผมเล่นไม่เป็นทุกคน โอ้โหมา มา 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 มันโกงมันโกงเนี่ย โอ้ยผมไม่ได้ผมเล่นไม่เป็นเลยว่ะทุกคน ยอมแพ้ได้เนี่ยไม่ได้ว่ะ มันจะจบคลิปแค่นี้ไง ผมเล่นไม่เก่งพวกเรื่องพวกนี้ด้วยอ่ะโอ้แพ้แล้วเนี่ย แพ้แล้วทุกคนจบคลิปจบคลิปแค่นี้เลยบ๊ายบายจบคลิปจบคลิป